ไหนเสียลองไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อย
อะไรคะอะไรอ่ะ
ไปทำเครื่องที่ผีสิงอยู่อะอยากเห็น
เอาตายแล้ว
เอาเหรอ
โอ้ย
อ้าวอุ้ยอุ้ย เป็น
อ้าวตายเลย
อร่อยไม่อร่อยแล้ว
โอ้ย
ชนนะ
ไอ้เชื่อ
ชนเก้าอี้พอดีแล้วนะ
เออใช่ โอ้คุณตาเห็นด้วยเหรอคะ
เห็นพอดี
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ไอหมาอ้วน อ๋อเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ไม่ผมอยากให้เรือสองหัวใจ มันวิ่งไวขึ้นเนาะ ใช่ใช่พิชชาไม่ใส่ perk อะไรมาเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้ยกระตุกโดนเลย นู่นไปหาเขานู่น โอ้ย ผมจะเสียชีวิตตั้งแต่ชั้นนี้แล้ว
ใครอ่ะ
ที่
ผม คือผมไม่เห็นฟินมันเดินมา วิ่งสวน
ตาม
เก้าอี้ โอ้ย
ไอตัวจริงไปช่วยเร็วโอ้ยเอ้า
โดนกินทางตันนะ ออกไม่ได้อ่ะ
แฟนระวังแฟนระวังทางตัน
เขาโดนไปหัวใจหนึ่ง
แฟนมันกลับเข้าไปหาแฟนแฟนแอบก่อน
เอ้ามาแล้ว
ตัวใจนี่ตัวจริงหรือตัวปลอม
ผีมันแปลงร่างได้ด้วยแฟน
อ่ะมันทางแฝงตัวหรือเปล่าแฟน
ที่มันมีไฟขึ้นมาแฟน
เธอตาย พิชชาพิชชาดอก
พิชาตายแล้ว โอ้ไม่
คนนี้ต้อง มีสมุกบอม
มึงพรางตัวได้อยู่แล้วมึงจะเอาโซโล่ออกไปอีกแม่งแต่ร้ายกับเพื่อนมากเลยว่ะ
<chuckles>
เห็นหยิบต่อหน้าเลยสโมกบอม
เหลืออยู่เครื่องเดียวเนี่ยตรงเขาเนี่ย เสร็จแล้ว
มาอยู่ไหน ขึ้นมาอยู่ไหน
เฮ้ย
โดนดึง
<chuckles> ตกใจ ทะลุไฟดับมา
นี่ไงมีช่างไฟอยู่เนี่ยเห็นแล้วใส่หมวกอยู่
ไหนไหนไม่ไป
ช่างไฟ ไม่ใช่ช่างประปาหรอ
อ๋อ
เป็นช่างไฟเหรอ
อืมเหมือนช่างประปาอยู่
<chuckles> นึกว่าแฟนเป็นตัวตลกอะ
ตัวตลก
หมวก
แฟนเป็นตัวตลกแล้วว่า
ไม่ใช่ครับ ระวังนะ
มาเร็วคนต่ายกำลังรอให้ มาเลย มาเร็ว
ไปเลย รอ ที่ใช่ วิ่งนี่ เดี๋ยววิ่งตรงขอบขอบพอดี
นี่
อ้าว
โดนเลย
ลืม
มาแล้ว
ลืมกดชิป
โอ้
แบบนี้ โอ้ผีแฮะ ผีกับแม่บ้าน
คอนนี่
นี่นะคอนนี่แล้วก็ทิชา
มีคน
เออ ไหนเสียลองไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อย
อะไรคะอะไรอ่ะ
ไปทำเครื่องที่ผีสิงอยู่อะอยากเห็น
เขาตายแล้ว
เอาเหรอ
<chuckles> โอ๊ย
ก็
เอา
ตายตายนานละตายแต่ฉัน
ผีออกแล้ว
ตายตั้งนานแล้ว
ตอนนี้เดินตามผีอยู่
ใช่
ให้มาดีเลย
อ๋อมันไปสิงเครื่องที่ทำเสร็จแล้วก็ได้ด้วย
เขาบอกว่าทำเครื่องที่ผี
ใช่ครับ
โอเค
เครื่องทำเสร็จแล้วแล้วมันจะหลอกว่ายังไม่ได้เสร็จ
ใช่แล้วมันก็จะมีสีแดง
นะ
หรือว่าจะไปกิ่ง
ใช่ใช่
สิงเครื่องที่แบบยังไม่ทำอ่ะ
ผิง
พอแล้วอ้วน
อยากลองนะแต่แบบตายแล้วว่าโทมัสเสียใจด้วย
เยอะ
เฮ้ยหางมึงแลบไปข้างนอกอ่ะ
เล่นกุ้ง8คนอย่างเงี้ยเหรอ
กุ้งแปดคน
ไม่เอาไม่เอา
<chuckles>
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห
ฉัน
เออเจอกล่องช็อกโกแลตครับ เธอมาเก็บไหม
หึ
ไอหมามาเก็บไหมกล่องช็อกโกแลตอ่ะ
ชั้นหนึ่งตายไปแล้วกี่คนอะถ้าเล่นกุ้ง
ไอหมากล่องช็อกโกแลต
อุ้ย เกือบ
ไม่เก็บก็
หมาอ้วน
เอ้ในทีมเราตอนนี้มีทีช่าไหม
ทีมเรา <coughs> มันพ้นช่วงที่อย่างเมื่อก่อนนะผมเล่นติช่าให้ครับเป็นตัวจุกประยุกต์ใช้ครับ support เพื่อนด้วยแต่ว่าพอผมเก็บ mastery ครบซื้อตัวใหม่ได้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว นั่นแหละไม่มีแล้ว
หมายถึงว่าตอนนี้ยังมีคนหมายถึงว่าตอนนี้มีใครเล่นทีชาอยู่ไหมในทีมเราตอนนี้
ไม่เหลือ
หลักๆแล้วไม่มีนะไม่เห็นมีเลยครับ
ไม่มี ใช่
โอ้งั้นแสดงว่าเมื่อกี้เดินไปสองที
ทิชา ทิชาทิชาทิชามันเป็นตัวหลักอะครับ
อ่า
มันเป็นอ๋อคือถามในหมายถึงในด่านนี้ใช่ไหม
ในเกมเปล่า
ในตอนนี้
ครับผม
ถามว่ามี
ใน
ในเกม
ใครเล่นหรือเปล่า
เกมไงแฟน
ตอบสักไกลเลยกู
โอ้
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ลากไปไกลเลย
อะไรวะเนี่ย
ตอบไปไกลเลยอะเมื่อกี้
โอ้ย <chuckles> โหนี่อึ้งเลย มีไหมไม่มี
อะไรตุ๊ดเด็ก
ถึง
อะไรตุ๊ดเด็กคือ
ตุ๊ดเด็ก
หน้าเหมือนแฟนเลยเนี่ย
เดินสายก้นเนี่ย เดินเดินสายก้นตุ๊ดเด็ก
เหมือนแฟนเลย
โอ้ โอ้
อ้าวมันหายตัวแฟน
โอ้ผีเสื้อ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแฟน
อ้าวตายเลย
อร่อยอร่อยนะ
โอ้ย
ชนนะ
ไอ้ผีเสื้อ
ชนเก้าอี้พอดีแล้วก็
เออใช่ <chuckles> โอ้คุณตาเห็นด้วยเหรอคะ
เห็นพอดี
<chuckles>
จะไปดึงมาแล้วไปดึงไม่ทัน
นึกว่ามาแย่งน้ำหมึกเหรอวะ
มั่ว
<chuckles>
จะแจ้งได้ไงแฟนเขาไม่ได้ช่วยฝันการฝัน
ไม่ใช่หรอก อ้าว ก็ไอจังหวะสุดท้ายไง
มั่ว ไม่ใช่ มันไม่ได้แย่งเลยตอนท้ายอ่ะตอนนั้นมันมีฟีนเขาเลยอยากให้แฟนทำก่อนแต่แฟนติด slowdown เราไปไม่ทันวิ่งกากๆอยู่ด้วย
อืม
ขนาดวิ่งแค่นี้ยังติดเก้าอี้เลย
<chuckles> ครับ
น้ำหมึกทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวกันเหมือน น่าจะพัน
เป็น
1,000ค่ะ
เป็นพันกว่า
เดี๋ยวก่อนแป๊บขอไปดูกัน
มูมูน่าจะเหมาะกับการเล่นผีนะผมว่า
อือฮึ
เอา เอาเลย
แล้วก็อยู่ในแถวลิฟต์ไปเลยฮะไม่ต้องไปไหน
1,100 1,100
อืมเล่นไปเรื่อยๆอะ
อะไรได้บ้าง
เล่นเล่นตัวนั้นไปเรื่อยๆแหละ
ดูสิที
มันซื้อหัวใจให้ตัวเองได้
อ๋อ
อ่า
100 เทป
อืม
ตัวนั้นไม่เหมาะครับมันต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ที่ตลอด
มัน stealth น้อยเดี๋ยวก็ไวว่าเอ๊ะ เผลอๆไม่ทันเก็บเทปหรอกตายก่อน
อ๋อ
อืมแทงให้
โอ้
จะได้อยู่เฉย
หาเอง
โอ้มันเรา
ก็ผี ออกเกมหนีไปแล้ว
โอ้
โอ้ย
ตรงนี้ไม่ใช่ทางออกนะ
เดี๋ยวคน เหลือกี่คนครับตรงนั้น
สองคนแล้ว
สองคนปะ
ไม่ทันแน่เลย
ไม่นะ4 วิ
ไม่ทัน
สปินโอ้
เรื่อย
<chuckles> มันสายโดดออกมาจากลิฟต์เลยเมื่อกี้